อ๋อสวัสดีครับทุกท่านกับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาเล่นเกมกันต่อครับกับเกม Hardcore Mecha นะครับโดยหลังจากภารกิจที่แล้วครับภารกิจที่ 4-2 ครับ Six of Orcus นะครับผมเราเป็นภารกิจที่จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็เอ็ดการ์ตอนนี้เนี่ยหัวร้อนมากด้วยแต่ยังไงครับปัญหาตอนนี้เนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือเทาซ่าครับตัวของเรื่องเนี่ยสนใจแค่เรื่องของภารกิจเท่านั้นแต่เอ็ดการ์ครับอยากจะปกป้องโลกใบนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการทะเลาะกันและระหว่างคนเล่นนะครับกับตัวละครหลักแต่ยังไงครับภารกิจทั้งหมดต้องเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยครับกับภารกิจที่ 5-1 Yggdrasill นะครับผมลุยกันเลย ก่อนหน้านี้ครับมันจะมีช่วง brief ว่าสตีลดอนเนี่ยเตรียมบุกดาวอังคารนะครับใน mission ถัดไปซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีบอกนี้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงโอเคก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ภารกิจส่งตัว คารุน่าสั่งครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งให้ตัวกับ UNF เรียบร้อยเจ้าตัวปลอดภัยเรียบร้อยครับแล้วก็มีพูดถึงตัวละครใหม่หนึ่งตัวครับชื่อริชเทอร์สั่งนะครับผมอยู่ตรงหน้านี้ลุงแกเป็นคนที่เคยเป็นทหารมาก่อนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเก่งทีเดียวตอนนี้จะเป็นผู้บัญชาการในการต่อสู้กับพวกสตีลดอนนะครับปัญหาคือตอนนี้ครับสตีลดอนเนี่ยจะบุกสถานที่หนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นตัวกลางของดาวอังคารเลยคือ Yggdrasill นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงบุกนะครับแต่เราจะต้องขอคุยก่อนว่าจะรับภารกิจนี้ไหมซึ่งนั่นนะครับว่าเอ็ดการ์เนี่ยก็จะหัวร้อนมากๆนะครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้ไปโอเคแล้วก็นี่ครับเรียบร้อยเจแนนซี่มาเรียบร้อยนะครับหัวหน้าเรานั่นเองเจแนนซี่ครับก็มาทำการปฏิเสธเรียบร้อยว่าเราคงจะไม่ไปนะครับเนื่องจากว่ามันเสี่ยงเกินไปครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยก็จริงๆถ้าพูดกันตามเหตุผลเจแนนซี่ก็ถูกครับแล้วก็เอ็ดการ์เนี่ยก็หัวเราไปจริงเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเราควรปกป้องคนบริสุทธิ์นะครับเพราะเราไม่รู้ครับว่า Yggdrasill เนี่ยเก็บอะไรเอาไว้บ้างนะครับปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ เอ็ดการ์เนี่ยหายไปแล้วพร้อมกับหุ่นของตัวเองด้วยนะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเอ็ดการ์ครับเป็นคนที่ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วก็เป็นอยู่แนวหลังครับไม่เหมาะการลุยแนวหน้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเลยถ้าเกิดเอ็ดการ์ตายไปหรือเอ็ดการ์มีหุ่นระเบิดไปเนี่ยครับเป็นปัญหาอย่างมากโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเสียเอ็ดการ์ไปเนี่ย นะครับผมเพราะฉะนั้นครับมันจะเป็นภารกิจของเทาเทอร์แล้วว่าตอนนี้ครับเราเนี่ยจะต้องไปช่วยเอ็ดการ์กลับมาครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาเริ่มภารกิจที่ 5-1 กันเลยครับ Yggdrasill ครับผมซึ่ง ก็ได้ว่ายิงปืนนาทีทั้งสองตัวเนี่ยเพราะนอกจากว่าเราเนี่ยจะได้ช่วยเอ็ดการ์แล้วเราจะได้ปกป้องเมืองด้วยนะครับผม
エドガーの信号はここで途絶えた。
ถึงจะไม่รู้ว่าแต่ว่าดวงนี้เมื่อไหร่ นะครับ
こちらタルサ。
โอเค
エドガー、聞こえるか？
ซึ่งปัญหาคือเราจับสัญญาณเอ็ดการ์ไม่ได้นะครับผมไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
ここは標高1000 メートル。
แล้วก็อย่างหนึ่งครับ ยิกดาชิลเนี่ย
落ちたら一巻の終わりだな。
สูงจากพื้นโลกประมาณ1กิโลเมตรเพราะฉะนั้นตกไปคือ game over นะครับผม
強引に行くぞ。刻も早く上層プラットフォームに到達するんだ。
ซึ่ง ผมเป็นคนที่เล่นเกมแพลตฟอร์มนะครับ ไม่เก่ง ขนาดมาริโอยังเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
絶対なんかしちゃいけないんだ。
ด่านนี้จะออกมาเน่าขนาดไหนนะครับ
早くなんとかしなきゃ。
เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่า ว่าผมจะหล่นลงไปตายทั้งหมดกี่รอบนะครับ
こういう高強度戦闘は鉄系ブースターこそが
เอ้ยตัวเมื่อกี้ อะไรเนี่ยโผล่มาทีเดียวจบเลย
こちら262戦術連隊
โอเคแต่ยังไงครับเรามีพวกแล้ว
エンゲージ。総員連携、
แล้วพวกเราก็
バトルフォーメーション、行くぞ。
เท่มากด้วยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆคุณแปลงร่างได้เนี่ย
諸君、上で会おう。
เท่มากนะครับโอเค ถึงเวลาแพลตฟอร์มแล้วนะครับซึ่ง โอเค จริงๆผมก็กลัวตกกันนะ ผมก็ไม่อยากตกไปในด่านนี้นะครับ ไม่อยากจะ game over เพราะตกเหวในเกมที่เราบินได้ นะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเกมนี้เราบินได้ไง เพราะงั้นเราสามารถกระโดดได้ไม่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมาริโออะไรแบบนี้เนี่ยครับ ผมไม่สามารถกระโดดได้เลย เพราะมันบินไม่ได้ โอเค
何かあったのか。
แต่ว่าแน่นอนครับ ปัญหาตอนนี้คือเราติดต่อเอ็ดการ์ไม่ได้นะครับ แล้วก็สภาพนี่คือเละแล้วนะครับ ต่อการต่อสู้เริ่มมาชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง แต่ว่าทุกอย่างมันเละขนาดนี้ครับ คิดว่านี่น่าจะเป็นการบุกหนักของทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่งั้นไม่น่าเละขนาดนี้หรอก แถมยังเอาหุ่นรุ่นใหม่มาสู้กันด้วยอีก น่าสนใจจริงครับว่าในสถานีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ มีอาวุธใหม่ด้วย minigun ของโปรดผมเลย
オーケー、俺が援護してやるぜ。
โอเค มีคนช่วยแล้ว ขอบคุณมากครับ อ่ะ เดี๋ยว คนที่ช่วยระเบิดไปแล้วไม่เป็นไร
ユグドラシルにこんなに敵が。
ยังไปได้ต่อนะครับ เลือด เริ่มน้อยแล้ว การตายจะมาถึงในไม่ช้านี้ เพราะงั้น ขอเตรียมของฮิวไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น โอเค
こいつは
โอ้
新型機か。
ศัตรูมีคนตัวใหม่มานะครับ พร้อมกับปืนแบบติดตาม ซึ่ง ค่อนข้างโหดทีเดียว ยิงเป็นแบบนี้ โอเค ซึ่งช่วยได้เยอะนะครับ เพราะผมยิงปืนไม่แม่น ปืนแบบติดตามเนี่ย แต่อันนี้เราไม่น่าจะใช้หรอกเนอะ น่าจะเป็นแค่อาวุธ drop เฉยๆ โอเค แล้วเราก็
この地形はきついな。
ไปถึงข้างในอีกรอบหนึ่ง
ブースターの冷却状況に気をつけなくては。
ครับผม ตรงนี้อันตรายมาก โอ้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ถัดไปนะครับ เราต้องเก็บข้อมูล ของ ตัวพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เผยว่าผมจำได้ว่าเก็บอยู่ที่ไหนนะครับ โอ้มีอาวุธตรงนี้ด้วย ก็จะไม่ช้ามาก ผมจำได้ครับ อันนี้เพราะว่าจริงๆคือเกมที่ผมเล่นจบไปแล้วรอบนึง แต่เนื้อเรื่องอะไรเนี่ยลืมหมดแล้วนะครับ โอเค เกือบไป ทีนี้ถ้าเกิดปืนนี้เรายิงตรงนี้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย ครับ ศัตรูไม่มีอะไรมาก หรือเปล่า ผมอาจจะโดนอะไรยิงหลังตายตรงนี้เลยก็ได้นะครับไม่มีใครรู้เหมือนกัน คือเดี๋ยวว่าด่านนี้มันดูไม่ยากมากนะครับแต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดอะนะ ขโมยมีปืนเพราะงั้น ค่อยๆโอเคเรียบร้อยขโมยปืนด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเลือดเราเหลือน้อยมากนะครับผมอาจจะไม่ได้กระโดดเข้าไปบู๊มากแบบตอนแรกๆเพราะว่าไม่อยากให้หุ่นระเบิดนะครับผมแล้วก็พูดงั้นปุ๊บก็เอาที่ฮิวมาให้นะครับเพราะงั้นเราได้เข้าไปฟันอีกแล้วแน่นอน ยอดเยี่ยมจริงๆครับดูเหมือนเป็นเกมที่ค่อนข้างจะรู้ใจผมยังไงก็ไม่รู้สิ แต่ว่า ก็ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งเข้าไปบวกกับทุกอย่างได้อะนะ อ๋อตรงนี้มีคนอยู่ แต่เข้าไปไม่ได้ออกจากหุ่นไม่ได้ด้วยเพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะมีตอนอื่นต่อให้ไป เดี๋ยวคงต้องเปิดประตูกลับมานี่ไงมีประตูอันที่2อันที่3เพราะงั้นเรามาหาสวิตช์กันดีกว่าครับว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนเนอะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ตรงนี้แหละผมว่า นี่มีศัตรูอยู่ด้วยแน่นอน เยอะ โอเคเรียบร้อย ไม่เหลืออะไรแล้วมีของตรงนี้เก็บก่อน งั้นก็ผมคิดว่าตรงนี้เป็นทางที่มีสวิตช์เพราะศัตรูโผล่มานะ นี่แหละโอเค เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมด3ประตูเพราะว่าประตูมันมีประตูหนึ่งถ้าเกิดจำกันได้อยู่ล่างสุดนะครับ ขโมยอาวุธก่อน แค่ ก็ลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับมีคนอยู่นะเขาอาจจะมี quest ลับหรืออะไรก็ได้ชึบ ไหนคุยซิ อ๋อ ขอบใจมากให้เงิน 2,000 เลยนะครับแค่เปิดประตูให้ก็พอเป็นคนที่ใจดีจริงๆ เก็บของ ลุยต่อเลย แค่ เราน่าจะเดินทางมาถึงไกลระดับหนึ่งแล้วล่ะ ได้พวกมาด้วย สถานที่อยู่พร้อมทุกอย่างเรียบร้อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ข้างหน้าจะเป็นศึกหนักนะครับเนื่องจากเราเห็นแล้วเรามีเพื่อนเพราะงั้นศัตรูเยอะแน่นอนนะครับเกมนี้นี่คือมีพวกให้เราทีไร ศัตรูเพียบตลอด
俺に続け。防衛ラインの穴を埋めるんだ。
เยอะใช้ยอยาด่านนี้โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนอาวุธ
通路内にも多数の敵を確認。
ข้างล่างมีของ
警戒を怠るな。
ตรงนี้ โอเคทางตันนะครับนั่นแปลว่าเราต้องไปข้างล่างแล้วล่ะ แต่ตรงนี้จะมีศัตรูบุกมาได้เพราะงั้นผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อน เผื่อใครสังเกตเห็นนะครับผมติดอาวุธมาเพิ่มหนึ่งอันเป็น shotgun นะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับเนื่องจากกระสุนมีจำกัดครับมีแค่6นัดเท่านั้นเองเราใช้ปืนหลักธรรมดาของเราไปก่อน ตรงนี้มีอะไรไหม มืด ไม่มีนะครับมีให้เงินมีให้เก็บเงินเมื่อกี้นี้อย่างเดียว จะว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อกี้เกือบตกไปแล้ว แค่ ลุยต่อเลย เก็บเงินครับคุณ สองตัวครบเรียบร้อย ครับไปต่อ ผมจำไม่ได้แล้วว่าด่านนี้ตอนจบเป็นยังไงนะเพราะงั้นเราต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะ อาจจะเจอบอสก็ได้นะครับ หรือว่าตกเมื่อกี้นี้ เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันอันตราย
もう少しの辛抱。
โห
Yggdrasill は俺らのもんだ。
Ace Pilot ลาก่อน อะไรกันเป็น Ace Pilot คุณไม่มีอะไรเลยโอเคเรามี2ทางข้างบนข้างล่างผมไปล่างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคข้างล่างเป็นที่เก็บของเพราะฉะนั้นทางถัดไปคือไปด้านบน ลุยเลยดีกว่า ไหน มาข้างบนเรียบร้อยตรงนี้มีอุปกรณ์ให้เก็บ น่าสงสัยจริงๆคนรุ่นใหม่
敵の待ち伏せだ。各機散開して任意に応戦せよ。敵が大量にいるぞ。総員戦闘準備。
โอ้ ผมยังไม่เปลี่ยนปืนนะเพราะปืนอันนี้มันค่อนข้างดีเพราะว่าเมื่อกี้ drop จากบอสนะครับ โอเคเราน่าจะ ใกล้จบด่านละผมเดาเอา โอเค โอ้เป็น cutscene เหรอ ไม่ใช่แฮะแค่ซูมหน้าจอเฉยๆ นี่ข้างล่าง ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน
味方の識別信号、援軍か。
どのくらいの間包囲されていたんだ。
ถูกต้องแล้วครับ ผมนี่แหละ
我々は先遣隊の増援と一緒にここに。
ปึ๊ด
くそ、また敵か。
ปึ๊ด ปึ๊ด
ここを守り抜くぞ。
ปึ๊ด ปึ๊ด ตั้งป้อมตั้งป้อม
いいぞ、援軍がさらに到着。
โอเคไม่มีศัตรูบุกมาข้างหลัง มีบุกมาข้างล่างเพราะงั้นเราลงไปช่วยเราลงไปเก็บตัวข้างล่างก่อน เราก็ให้เพื่อนเราลุยข้างบนไปนะครับส่วนเราก็อยู่ข้างล่างคอยเก็บ2ทางแล้วก็ผมจะได้ออกมาข้างบนช่วยเพื่อนจากข้างบนจะแตกแล้ว ไม่ได้ มาอยู่แป๊บเดียว
敵増援が接近中。
โอเค อ่ะกดผิดฝั่ง ไม่น่าเลยอ้าวโดนด้วยโอเค เยี่ยม ผมกดผิดฝั่งแต่กลายเป็นว่าครบทั้งแมปเจ๋งจังเลย เมื่อกี้ต้องเรียกว่าดวงดีนะครับ
お見事だ。
โอเคศัตรู
これでやっと一息つけるな。
หมดเรียบร้อย ได้แล้วก็ไปต่ออ๋อจริงข้างหลังมีเพื่อนอยู่อีกเพราะว่าข้างหน้าแตกคือมีคน ทำไมประตูมันอ้าว โอเค ด่านนี้จบเท่านี้ครับกับภารกิจ Yggdrasill นะครับถือว่าเป็นการตัดจบที่ตัดจบแบบตัดจบชับเลยนะครับเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรต่อหรือต้องเป็นยังไงต่อนะครับจะไงครับภารกิจนี้ยังคงดำเนินต่อไปครับเราต้องปกป้อง Yggdrasill แล้วก็ตามมาตัวเอ็ดการ์ให้เจอครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยวิดีโอมีเท่านี้เลยใครชอบวิดีโอนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย